สวัสดีครับผมนัทจาก channel นายพาววันนี้จะมารีวิว Master Grade Calamity Gundam เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ Master Grade Calamity Gundam จริง แต่ว่าการที่จะมี Master Grade ได้เพื่อนๆต้องเตรียมของทั้งหมด 2 อย่าง ของ 2 อย่างที่เพื่อนๆต้องเตรียมมีอะไรกันบ้าง อย่างที่ 1 วางตรงนี้แล้วก็คือจะเป็น Master Grade Freedom Gundam 1.0 ซึ่งเราจะอาศัยตัวโครงในของตัว Freedom Gundam ตัวนี้แหละ เป็น base ในการทำ Calamity Gundam ของอย่างที่ 2 ที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คืออันนี้เลย ก็จะเป็นตัว part resin calamity gundam จากค่าย artisan club นะครับนี่ถ้าใครเตรียมของทั้งสองอย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวมี Master Grade Calamity Gundam เก็บกันไว้ได้เลยนะทีนี้เจ้าตัว Master Grade Calamity Gundam นะครับเป็นหุ่นที่ปรากฏตัวออกมาอยู่ในภาคของ Gundam Seed มีนักบินคนขับก็คือ Orga Sabnak นั่นเอง โดยตัว Calamity Gundam โดยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าหุ่นตัวนี้มีความเท่ไม่ได้น้อยไปกว่าอย่าง Justice Gundam หรือ Freedom Gundam เลยนะครับ เพราะนั้นก็ลองมาดูกันแล้วกันว่า Master Grade Calamity Gundam งานเรซินตัวนี้จะมีข้อดีข้อเสียเป็นยังไง มีกิมมิคเป็นอะไรบ้าง ไปติดตามดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ไปดูกันเลย
2ก่อนจะไปดูตัวหุ่นเดี๋ยวให้ดูตัวคู่มือกันก่อนก็แล้วกัน ไม่นับตัว part ชิ้นส่วนนะ เพราะว่า part ชิ้นส่วนอันนั้นไปประกอบเป็นหุ่นเรียบร้อยแล้วอันนั้นขอโทษด้วยไม่ได้ให้ดู part เรซินก่อนจะทำสีนะโอเค ทีนี้ในตัวกล่องไม่นับตัว part ชิ้นส่วนเนี่ยเขาจะให้ตัวซองจดหมายมา 1 ซองใหญ่ ๆ แบบนี้ หน้าตาซองเนี่ยก็จะมีการสกรีนคำว่าเป็น Artisan Club ผมขอเรียกว่าเป็น Artisan แล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าชื่อจริงหรือชื่อจีนเขาจะอ่านว่าอะไร แต่ว่าอ่ะโอเคสิ่งที่มันอยู่ในนี้คืออะไรกันบ้างก็คือจะมีตัวโปสการ์ดกับตัวคู่มือ ซึ่งตัวโปสการ์ดเนี่ยเขาก็จะให้มาทั้งหมด 2 แผ่นนะ ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวหุ่นทั้งด้านหน้า และก็ด้านหลังของตัวหุ่นเองนะสำหรับผมเนี่ยโปสการ์ดผมมองว่ามันเอาเป็น guideline ในการทำสีได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำสีออกมาเป็นแบบไหน คุณสามารถดู guideline จากโปสการ์ดทั้ง 2 ใบนี้เพราะว่ามันมีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับโอเค ทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นของตัวคู่มือกัน คู่มือจริงๆ มันทำมาเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นเหมือนเล่มนะ แต่ผมจะบอกว่าจริงๆมันเหมือนเป็นแผ่นพับซะมากกว่า เพราะว่าอะไร ถ้าเป็นปกติหนังสือทั่วๆไปเนาะเราก็ต้องเปิดไล่ไปหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 แบบนี้ แต่ว่าที่การใช้งานตัวคู่มือนี้คือ เขาให้เราดูจากหน้ากลางเป็นหลักก่อนนะ ซึ่งหน้ากลางเนี่ยมันก็จะเป็นการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัว part ชิ้นส่วนต่างๆ งานเรซินที่เขาให้มา ซึ่งกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยมันก็จะมีการสกรีนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แผ่นที่ 2 สิ่งที่เขาจะบอกก็คือเป็นเรื่องของวิธีการประกอบแล้วว่าเอา part เรซินต่างๆที่เขาทำมาเนี่ยประกอบให้อยู่ในหน้าตาหุ่นเริ่มจากการประกอบส่วนหัว ส่วนตัว ส่วนแขนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการประกอบส่วนที่เป็นของช่วงหัวไหล่แล้วก็ช่วงเอวแล้วแผ่นถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอันอธิบายเกี่ยวกับการประกอบตรงส่วนที่เป็นช่วงขา แล้วก็เริ่มในส่วนที่เป็น part อาวุธและ backpack บางส่วนแล้วด้วยเหมือนกันโอเค อีกแผ่นหนึ่ง ก็จะเป็นการประกอบในส่วนที่เป็นของ part อาวุธแล้วแหละรวมถึงตัวบาซูก้าด้วยที่เพิ่มเข้ามาในแผ่นนี้นะครับแล้วก็มีการอธิบายวิธีการประกอบตัวโล่แล้วก็การประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดออกมาเป็นตัวหุ่นทีนี้แผ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับตัวกิมมิคจุดขยับของตัวงานเรซินนะว่ามันขยับตรงจุดไหนได้บ้างอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของตัวกิมมิคแล้วก็ตัวคู่มือนะโอเคทีนี้มาดูจุดขยับ part อาวุธส่วนประกอบต่างๆของตัว Calamity Gundam งานเรซินตัวนี้กันนะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูตัว decal สักนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อตัวงานเรซินกล่องนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้จะเป็น Water Decal 1แผ่นหน้าตาแบบนี้นะด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็การตัดใช้ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยละกันว่าจะตัดใช้แปะกันขนาดไหนนะแล้วก็ จริงๆแล้วใน1แผ่นเนี่ยมันจะมีทั้งตัว decal ที่เป็นหนึ่งของหุ่นตัวอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Forbidden Raider Calamity หรือ Calamity Sword นะครับก็จะอยู่ในแผ่นเดียวกันทั้งหมดเลยโอเคทีนี้มาดูที่ตัวหุ่นกันอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหุ่นนะซึ่งอันนี้ผ่านการทำสีทุกอย่างเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เคลียร์ด้านไปนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหุ่นด้านหน้านะครับให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วก็ ให้ดูด้านข้างสักนิดนึง ประมาณนี้เนาะแล้วก็ให้ดูด้านหลังนะครับ โอเค ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะส่วนใครอยากทำสีอะไรแบบไหนอันนี้ก็สุดแล้วแต่ความชอบของเพื่อนหรือว่าเฮ้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะบอกช่างที่ทำให้เราได้ว่าเราอยากจะได้โทนสีแบบไหนก็บอกเขาไปละกันโอเคทีนี้ เจ้าตัว Calamity Gundam ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกมันเป็นการใช้ โครงในของ Freedom 1.0 เป็น base อยู่แล้วเพราะนั้นจุดขยับมันก็จะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับตัว Freedom 1.0 แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างเพิ่มเติมเวลาที่คุณติดงานเรซินไปแล้วมาลองไล่ดูละกันสำหรับตัว Calamity ตรงนี้มันจะขยับได้แค่ไหนยังไงบ้างครับอย่างแรกเลยให้ดูตรงส่วนหัวก่อนการขยับตรงส่วนหัวถ้าคุณจะบิดซ้าย บิดขวาบิดซ้ายบิดขวาคุณก็จะสามารถทำได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะคือมันไม่สามารถที่จะแบบหมุนได้รอบหรือว่าหมุนเอียงได้เยอะนะแต่ว่าการหมุนที่มันหมุนได้อยู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อการจัดท่าแล้วโอเคแล้วก็การก้มเงยนะครับก็จะทำได้แบบแค่ประมาณนี้นะไม่ได้ทำได้เยอะนะจุดประสงค์หลักๆอ่ะจริงๆส่วนหัวมันก็คือแบบแค่จัดท่าเฉยๆนะแต่ว่าตะกี้ข้อจำกัดที่ทำให้มันไม่สามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้มากคือตรงบริเวณช่วงคางนะครับที่คางของตัว Calamity เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแหลมอยู่พอสมควรก็เลยเป็นข้อจำกัดในการที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่อันถัดมาจุดขยับตรงช่วงของหัวไหล่นะครับหัวไหล่มันก็สามารถที่จะจับยกได้ ประมาณนี้ จับยกได้แล้วก็ตรงหัวไหล่ตรงนี้มันก็จะมีกิมมิคในการที่จะเปิดตรงช่วงหัวไหล่ด้านบนส่วนนี้เปิดขึ้นเปิดลงหรือว่าปิดลงมาอันนี้ก็สุดแล้วแต่ละกัน ขึ้นอยู่กับความชอบเพื่อว่าอยากจะเปิดหรืออยากจะปิด แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบเหมือนกันในเรื่องของ detail ภายในแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ได้เฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยอาจจะใช้แค่ตัวอย่าง1:100 full mechanic อันนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ราคามันจับต้องง่ายมากกว่า อันถัดมาคือจะเป็นช่วงของตัว booster ที่ติดกับตรงช่วงหัวไหล่ก็สามารถที่จะหมุนขยับ ขึ้นขึ้นลงลงบิดซ้ายบิดขวาแบบนี้ได้นะ แล้วก็อันถัดมาจะเป็นบริเวณตรงช่วงของแขนและ แขนเนี่ยมันก็สามารถที่จะจับหมุนได้รอบ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็การยกแขนก็สามารถที่จะยกได้ แต่จะยกได้แค่แบบประมาณนี้เท่านั้นนะ ไม่แบบตีขึ้นมาเป็นรูปตัวทีนะครับ มันจะไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันจะติดตรงช่วงของหัวไหล่กับตัวเนี่ยมันจะมีฝาปิดตรงช่วงของต้นแขนตรงนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะกางขึ้นกางลงได้ ก็จะเป็นข้อจำกัดในการขยับสักนิดหนึ่งละกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาในการจัดท่าอะไรนะโอเค แล้วก็การขยับตรงช่วงของต้นแขนตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะจับบิดหมุนได้ แต่มันก็จะทำได้แค่นี้ เพราะว่ามันจะติดตรงช่วงฝาประกบตรงช่วงของหัวไหล่ตรงชิ้นนี้นะครับ ก็หมุนได้แค่นั้นเท่านั้นนะ การงอตรงช่วงของข้อศอกเป็นยังไงกันบ้างลองจับงอดูปึ๊บปึ๊บ ก็งอได้เยอะอยู่ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรในแง่ของการงอตรงช่วงของข้อศอก ประมาณนี้ แล้วก็ตรงส่วนมือเนี่ยมันก็จับหมุนเนี่ยจริงๆมันก็จับหมุนได้นะ แต่ว่าจับดีๆนะครับ แล้วก็มือที่เขาจะให้มา มันก็จะมีหลายแบบมืออย่างแรก อันนี้ที่ผมติดอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นมือลักษณะแบบมือเหมือนหลอดตันสักนิดนึง แล้วก็ จะมีมือมาให้อีกแบบหนึ่งก็คือมือที่สามารถที่จะหยิบจับตัวพาราวุธได้ แล้วก็มืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบมือแบ ให้ดูเป็นแบบนี้ ก็จะมีมือแบมาให้ แล้วก็มืออันนึงก็จะเป็นแบบมือแบบกำหมัดแน่นแบบนี้เลยนะ แต่อันนี้จะเป็นมือขวานะ ตะกี้นี้มันมือซ้าย โอเคเนี้ยตัว part มือที่เขาจะให้มา ทีนี้การขยับตรงช่วงของลำตัวเป็นยังไงบ้าง การขยับตรงช่วงของลำตัวนะครับ ก็อาจจะขยับได้ไม่ค่อยเยอะมากนะ ก็ให้ดูก่อน เนี่ยการบิดซ้ายบิดขวา มันจะทำได้แค่แบบประมาณนี้เท่านั้นนะครับ การก้มเงยก็เนี่ยทำได้ไม่มาก ก็ได้แค่ขยับแค่นี้ การเอียงซ้ายเอียงขวาก็เอียงได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากอะไร โอเค แล้วก็ทีนี้มาดูตรงส่วนที่เป็นของตัวฝากระโปรงกันบ้าง ฝากระโปรงด้านหน้าตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะจับเปิดขึ้นมาได้ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหลังก็ขยับได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะ เนาะ โอเค แล้วก็ฝากระโปรงด้านข้างเองก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขยับได้ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ก็เนี่ยแค่แบบบิดซ้ายบิดขวา นะครับแต่ว่ามันก็จะติดตัวฝาประกบตรงช่วงเอวด้านหลังนะแล้วก็การยกก็จะยกได้ยกขึ้นยกลงได้ประมาณนี้ทีนี้มาดูตรงส่วนขากันบ้างขาเนี่ยต้นขาทั้งหมดตรงนี้นะครับมันก็สามารถที่จะจับหมุนได้ตามปกติตามลักษณะของกันพลาเนาะโอเคแล้วก็การยกขานะครับเตะไปด้านข้างเนี่ยมันก็จะได้แค่ประมาณนี้เพราะว่ามันจะติดตรงช่วงฝาประกบเอวด้านข้างชิ้นนี้อยู่นะก็จะกางได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะแต่ว่าการเตะขาขึ้นมาด้านหน้าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะทำได้เยอะอยู่นะโอเคปุ๊บ มันก็จะเตะมาได้ประมาณนี้ว่าการเตะขาไปด้านหลังเนี่ยด้วยความที่ว่าไอ้ฝาประกบด้านหลังเนี่ยมันขยับได้ไม่มากนะครับเพราะนั้นการเตะไปด้านหลังเนี่ยมันก็จะเตะได้แค่แบบประมาณนี้เท่านั้นนะโอเคแล้วก็การงอตรงช่วงของหัวเข่าก็สามารถที่จะงอได้ ปุ๊บแต่ก็จะงอได้แค่นี้นะเป็นลักษณะเหมือนแค่รูปตัว L shape ไม่ได้เหมือนแบบเฮ้ยกันพลาแบบปกติทั่วไปเพราะว่าสิ่งที่ทำให้มันมีข้อจำกัดก็คืออีตรง booster ด้านหลังตรงส่วนนี้ที่ติดกับตรงด้านหลังขาเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ทำให้ไม่สามารถที่จะงอได้เหมือนแบบกันพลายุคใหม่ๆที่แบบโหงอแบบเป็นรูปตัว V ได้เลยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นจุดขยับตรงช่วงขาและตรงหัวเข่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็ขยับอะไรไม่ได้ ตรง booster ตะกี้ที่บอกที่ตรงอยู่ตรงด้านหลังตรงส่วนนี้ก็ขยับอะไรไม่ได้เหมือนกันก็เหมือนเป็นงานเรซินยึดติดแน่นไว้เลย โอเคเนาะทีนี้การขยับตรงช่วงของข้อเท้าเป็นไงบ้างก็สามารถที่จะ บิดจับหมุนจับขึ้นจับลงแบบนี้ได้นะไม่ได้ติดปัญหาอะไรแล้วก็ตรงช่วงของตรงบริเวณข้อเท้าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตรงช่วงข้อเท้าตรงส่วนนี้นะก็สามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงได้แค่ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากโอเคนี่ก็จะเป็นจุดขยับในส่วนที่เป็นของช่วงตัวทั้งหมดนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนที่เป็นของ part อาวุธกันบ้างนะโอเค part อาวุธอย่างที่1นะครับก็จะเป็นตัวบาซูก้ากระบอกใหญ่อันนี้นะกิมมิคก่อนให้ดูกิมมิคให้ดูหน้าตาสักนิดหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวบาซูก้า ซึ่งก็จะมีมาแค่1กระบอกเท่านั้นนะทีนี้กิมมิคของมันด้วยความที่มันเป็นงานเรซินนะครับมันก็จะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของ detail แหละแต่ว่าอย่างที่บอกบางคนอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันนะโอเคอย่างตรงบริเวณ ท้ายช่วงของปลายบาซูก้ามันก็จะมี detail ที่เป็นแบบแกนข้างในให้ดูแบบนี้นะแล้วก็จริงๆแหละตัวบาซูก้าเองตรงปลายกระบอกส่วนนี้มันก็สามารถที่จะจับกางอ้าออกมาได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้ขยับนานมากแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะขยับแล้วมันจะหักนะก็อันนี้ขออนุญาตไม่ได้จับกางให้ดูแล้วกันนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอาวุธอย่างแรกอย่างที่1ก็คือเจ้าตัวบาซูก้านั่นเองอันถัดมานะครับจะเป็นชิ้นส่วนโล่ให้ดูก่อนหน้าตาจะประมาณนี้ให้ดูด้านนี้น่าจะดีกว่า แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ทีนี้เจ้าตัวโล่เองนะมันก็ไม่ได้เป็นแค่โล่อย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีตัว part อาวุธด้วยแต่เราจะเรียกทั้งชิ้นนี้ว่าเป็น anti beam shield นะแล้วก็ตัวโล่เนี่ยอย่างที่บอกมันจะมีปืน สองกระบอกติดมาแบบนี้ด้วย ให้ดูซึ่งไอ้เจ้าตัวปืน2กระบอกที่มันติดอยู่เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น ram cannon นะส่วนตัวการติดยึดติดเข้ากับตัวช่วงแขนนะครับก็จะมีตัว part อันนี้แหละที่สามารถที่จะจับหมุน ประมาณแบบนี้ได้ก็เอาไปติดกับตรงบริเวณช่วงหลังแขนของตรงตัวหุ่นนะซึ่งตัวด้านหลังแขนของตรงตัวหุ่นมันก็จะมีรูแบบนี้ไว้ให้เราเสียบอยู่แล้วนะก็แค่เสียบตัวปลายเดือยที่ว่าอันนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะก็จะสามารถที่จะติดเจ้าตัวโล่เข้ากับตรงบริเวณแขนซ้ายของตัวหุ่น Calamity Gundam ได้แล้วนะครับอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับที่ดูจะเป็นไฮไลท์มากที่สุดแล้วสำหรับตัว Calamity Gundam งานเรซินตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Beam Cannon แต่จริงๆเขาจะเรียกว่าเป็น Long Range Beam Cannon นะทีนี้เจ้าตัว Beam Cannon กระบอกนี้นะครับอันนี้ผมทำให้ดูก็คืออันนี้ผมกางชิ้นส่วนข้างในกางออกมาให้ดูนะกับถ้าเราหุบทุกอย่างไปก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าตาแบบที่หุบๆแบบนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง แล้วก็ด้านบน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งโอเคทีนี้ไอ้เจ้าตัว Beam Cannon ที่ว่านี้นะครับเขาก็จะติดอยู่ที่ด้านหลังของตัว Calamity Gundam แหละ2กระบอกเลยแล้วก็มันสามารถที่จะจับกางตัว part ชิ้นส่วนเนี่ยให้เราเห็นแกนข้างในจับกางออกมาเป็นแบบนี้ได้มันจะกางได้ตั้งแต่ตรงช่วงกลางตัวกระบอกปืนแล้วก็ด้านข้างกระบอกปืนในส่วนนี้ก็สามารถกางได้ทั้งสองด้านเราก็แค่จับดึงออกมา มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว part อาวุธอย่างสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองไปดูกันก็แล้วกันว่าสำหรับการติดทุกอย่าง part อาวุธทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ยเจ้าตัว Calamity Gundam งานเรซินตัวนี้จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนเท่ไม่เท่ยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลย
2 ทีนี้ก็ไม่คะแนน Master Grade Calamity Gundam งานเรซินตัวนี้กันว่าผมจะให้มันกี่คะแนนจาก 5 คะแนนเต็มสำหรับคะแนนก็ขอให้ไปเลยละกัน 4 คะแนน มาพูดที่มาที่ไปของ 4 คะแนนก่อนจะพูดข้อเสียเดี๋ยวขอพูดข้อดีก่อน ข้อดีอย่างที่1เลยก็คือจะเป็นตัวรายละเอียดการเดินลายตัว decal ต่างๆที่เขาให้มาผมบอกได้เลยว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับ การเดินลายเนี่ยผมบอกได้เลยผมชอบมาก คือมันไม่ได้ดูเยอะจนเละ แต่ว่ามันดูเยอะแต่เท่ซะมากกว่า แล้วก็การติด decal พอเราติด decal เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้หุ่นมันดูแบบดูเท่ขึ้นดูดุดันมากยิ่งขึ้นอันนี้คือข้อดีอย่างที่1ข้อดีอย่างที่2เลยก็คือจะเป็นตัวกิมมิคของตัว part อาวุธที่มันสามารถที่จะเปิดได้เห็นตัวแกนในได้นะครับว่าเฮ้ยรายละเอียดภายในของตัว part อาวุธที่เขาจินตนาการออกมาเนี่ยเขาจินตนาการว่าภายในของตัว part อาวุธมันมีโครงสร้างแบบไหนนะครับก็ถือว่าเป็นข้อแตกต่างแล้วก็เป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งละกันที่ไม่ได้เห็นอยู่ในตัว1:100 full mechanic แต่ถามว่าเฮ้ยบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้จำเป็นแต่ถ้าคนไหนที่ชอบความสมจริงสมจังผมคิดว่าอันนี้น่าตอบโจทย์เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆน่าจะชอบอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีหลัก2อย่างทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างข้อเสียผมมองว่ามันมีอยู่แค่อย่างเดียวแต่มันค่อนข้างที่จะสำคัญมากสำหรับผมเลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวจุดขยับของตัว Calamity Gundam ด้วยความที่ว่ามันใช้แค่เป็น base เป็น Master Grade Freedom 1.0 เท่านั้นไม่ได้เป็น base Master Grade Freedom 2.0 นะเพราะฉะนั้นข้อจำกัดในแง่ของจุดขยับมันก็มีและมันคงไม่ได้ดีเท่ากับการใช้โครงในที่เป็นแบบ Freedom 2.0 นะบวกกับด้วย part เรซินที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเวลาที่คุณจะจัดองศาของตัวหุ่นจัดท่าของตัวหุ่นให้มัน balance เนี่ยมันก็จะจัดยากสักนิดนึงแล้วก็การบิดท่าตรงช่วงเอวแล้วก็การจับงอตรงช่วงหัวเข่าหรือช่วงขาเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ดีมากขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดในการจัดท่าสำหรับตัว Calamity Gundam ตัวนี้นะทีนี้มาพูดถึงราคากันบ้างราคาถ้าเอาตั้งแต่ base Master Grade Freedom 1.0เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 จนถึง 1,300 บาทนะครับส่วนตัว part เรซินเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 จนถึง 4,000 บาทก็ขึ้นอยู่กับร้านขึ้นอยู่กับแหล่งที่เพื่อนๆจะหามาได้ก็แล้วกันก็ลองเช็คราคากันดูดีๆว่าจะหากันมาได้ในราคาที่เท่าไหร่นะครับก่อนจากไปก็ลองมาแชร์กันหน่อยครับว่าสำหรับ3โฉดนะไม่ว่าจะเป็น Calamity Gundam ตัวนี้ Forbidden แล้วก็ Raider Gundam นะเพื่อนๆชอบตัวไหนเป็นที่สุดกันนะสำหรับผมผมว่า Calamity ตัวนี้สวยที่สุดแล้วสุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวต่อไปที่ผมจะมาแชร์กับเพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ